ครับ หัว หัวเช้าๆไก่ต่อ ที่มาต่อไก่ป่าอยู่สวนยางลงมากินอาหารครับ เอาหัวอาหารไว้ให้ไก่ต่อครับนี่คือซุ้มที่ว่า เอามาต่อไก่ป่าอยู่ที่สวนครับ ให้กินครับลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ บางครั้ง ก็ ก่อนสิลงมาก็ขันครับลงมาแล้วก็ขันครับ ไก่ต่อตัวแม่ขันครับถ้าท่านใดบ่เคยได้ยิน ก็ เดี๋ยวมื้อหลังครับ นอนอยู่ในเถียง อยู่สวนยางก็สิอัดคลิปมาให้เบิ่งครับ ไก่ต่อขันครับแต่อยู่ ไก่ตัวแม่ล้วนๆไก่ต่อตัวเมียล้วนๆก็สิขันครับ เพราะว่า สิเป็น ตัวนำจ่าฝูง เท่านั้นที่จะขันครับ นี่คือไก่ต่อครับที่ ให้ดูครับ นี่คือซุ้มที่ว่าเอามาต่อไว้ครับ ก็หลายตัวครับ เจ็ดตัวครับพบทั้งตัวหน่อยนำครับ มีตัวเมียล้วนๆครับ เอามาให้เบิ่งครับ ลักษณะนี้แหละครับที่ได้ลูกไก่ป่า พันธุ์ผสมไก่ต่อสายน้ำดอกครับ ส่วนมากก็ บ่ค่อยได้อยู่ฮอดเช้าปานใดครับ โดยติดภารกิจทางบ้านครับ ยากนำเวียกนำงานครับนี่คือลักษณะไก่ต่อครับ ให้เห็นครับนี่ครับประมาณนี้แหละครับ เห็น นี่คือลักษณะไก่ต่อ ลักษณะไก่ต่อครับ ครับให้เห็นครับ ให้กินหัวอาหารหัวเช้าครับให้กินหัวอาหาร หาลางเทื่อก็ ถ้าผมบ่อยู่ในเถียง สวนยางก็จะมีไก่ป่า ลงมาหากินพร้อมกับ ไก่ต่อชุดนี้แหละครับ ถ้าคนบ่มากวนหรืออิหยังสิบ่มากวนไก่ป่าสิลงมาครับมากินกับชุดนี้ครับ สิอยู่นอนกับกลุ่มไก่ต่อของผมชุดนี้แหละครับ นี่คือ ไก่ต่อครับที่ผมเลี้ยงไว้อยู่ สวนยางครับ บางตัวก็ หนีเข้าป่าไป ปีกว่าๆสองปี ถึง ออกมาก็มีครับ ก็มาอยู่ในเถียงผมนั่นแหละครับ เพราะว่าบ่มีไก่ ตัวผู้ สิเข้าป่าไปเลยครับ หากินไป ประมาณนั้น แต่ก็ หาลางเทื่อผมก็เห็นครับ เพราะว่าผมจำลักษณะผมได้ครับ ปล่อยไว้จักโตจักโตผมก็จำได้ครับ นี่คือ ไก่ต่อสายหมานครับ ไก่ต่อสายหมาน ก็มีไข่แล้วครับ มีไข่อยู่สองหั่งครับ ฟักไข่อยู่หั่งหนึ่งแล้วก็ไข่อยู่อีกหั่งหนึ่งครับ ให้ดูครับนี่คือสายหมาน ก็บ่ค่อยตื่นคนปานใดครับ เพราะผมเลี้ยงด้วยหัวอาหาร ยกเว้นว่าคนมาล่า นายพรานมาล่าครับ ไก่ก็สิตื่นครับ ก็ confirm ชัดเจนว่า ของผม มี ไก่ป่า พันธุ์ผสม ครับ ไก่ป่าแท้พันธุ์ผสมครับ ส่วน ไก่ตัวผู้น่ะเป็นไก่ป่าแท้จากป่าธรรมชาติครับ ส่วนตัวเมียมันเป็นไก่ต่อครับ เป็นไก่ต่อพันธุ์ผสเป็นไก่ต่อครับ ที่เห็นเห็นคือ สิมีส่วน ไก่ป่าอยู่นำ บ่ต่ำกว่า ตัวนี้ก็สิเป็นไก่ป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้เป็นลูกไก่ป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูหางลักษณะก็รู้ครับ ตัวนี้คือลูกไก่ป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้ก็คืออายุประมาณห้าเดือนครับ ตัวนี้ผมเอามาปล่อยครับ เป็นลูกไก่ป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดแรกครับ อันนี้คือตัวแม่ครับ ตัวแม่ให้ดูลักษณะครับ ให้ดูลักษณะครับ มีเชื้อไก่ป่าอยู่ ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ลักษณะนี้ครับ อันนี้เป็นไก่ต่อผมครับ เป็นไก่ต่อผม ผมบ่ยืนยันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจักเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นไก่ต่อผม ผม ได้มาอีกเทื่อนึงครับ แต่ถ้าเป็น ตัวน้อยๆเมื่อกี้ครับตัวมันเนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเป็นลูกไก่ป่าแท้เพราะว่าผม อ่าเอาไปจากเถียงเราไปอนุบาลอยู่ที่บ้านแล้วก็เอาโตใหญ่แล้วผมเอามาปล่อยไว้อยู่เถียงครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวหาง ลักษณะไก่ป่าสิเบิ่งหูครับอืมเบิ่งหูเบิ่งหูไว้ ครับอืม นี่ครับเนี่ยครับตัวนั้นแหละครับอันนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยตัวนี้ครับเป็นไก่ป่าเนี่ย ตัวนี้เป็นไก่ป่าครับเนี่ยแท้แน่นอนตัวนี้คือไก่ไก่ลูกไก่ป่าครับ <coughs> ให้ดูลักษณะครับ นี่ครับตัวนี้ครับอืม ตัวนี้ก็จะเป็นคอนเป็นไก่ต่อครับเป็นไก่ต่อผมให้ว่าบ่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ ครับ ก็เป็นไก่ต่อร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น ส่วนส่วนตัวนี้ครับอืม นี่ครับลูกไก่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับและนี่นี่นี่ครับลูกไก่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือตัวนี้ครับอืมตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้คืออ่าฟักไข่เสร็จแล้วสิสิแตกออกเป็นลูกประมาณอีกสองมื้อครับ บังเอิญว่ามีไข่ เอ่อมี มีไข่หายครับ ชุดนี้ก็สิมีอยู่ประมาณสี่ตัวครับไข่หายครับ ไข่หายไปประมาณสี่สิบกว่า ใบครับสี่สิบกว่าลูกครับ สี่สิบกว่าลูกครับไข่ไข่ไก่ป่านี่แหละอ่าไข่ไก่ป่าผสมนี่แหละผสมไก่ต่อเลยครับ ชุดนี้หายไปสี่สิบกว่าลูกครับ หายไปสี่สิบกว่าลูกครับชุดชุดนี้เลยบ่ได้ลูกไก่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 ป่าเลยครับชุดนี้ครับ แต่ก็ทิ้งร่องรอยไว้ว่าเออ หางไก่ตัวนี้ หลุดออกหมดครับผมบ่บ่รู้ว่างูหรืออิหยังมา ทำลายครับอ่าผมก็ยังสงสัยอยู่เท่าตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับอืม แต่ว่าก็ เริ่มออกแล้วครับหางก็เริ่มออกแล้วครับ อันนี้เป็นแม่ไก่ต่อครับเป็นแม่ไก่ต่อครับตัวนี้ครับ อ่าก็เลย ก็เลย ให้ ไก่ต่อชุดนี้ ฟักฟื้นตัว ก็สิได้ไข่ครับก็ไข่อยู่ประมาณสองหั่งอยู่ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับหนึ่งสองสามครับสามตัว สามตัว สี่ตัวห้าตัวครับตัวนี้คือลูกไก่ป่าแท้ครับนี่ ตัวนี้คืออ่า ลูกไก่ป่าคือ บ่ผมบ่มั่นใจครับ เพราะผมเอามาปล่อยหกตัวเหลืออยู่สามตัวครับ เอาลูกไก่ป่าแท้มาปล่อยหกตัวเหลือสามตัว แต่บ่ฮู้ว่าหนีเข้าป่าบ่ครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้คือลูกไก่ป่าแท้ครับผมนี่ลูกไก่ป่าแท้ ครับลูกไก่ป่าแท้ ครับนี่ตัวตัวตัวที่แล่นบ่อยๆตัวนี้แหละครับลูกครับ ให้เห็นครับ นี่ครับ นี่ครับให้เห็นหัวเช้าๆสิกินหัวอาหารครับ หาลางเทื่อผมบ่มานี่ก็ ไก่ชุดนี้ก็สิพาไก่ป่ามากินหัวอาหารครับ แต่ว่ามื้อนี้ บ่ได้ยินเสียงไก่ป่าฮ้องบ่ได้ยินเสียงไก่ป่าขันครับ นี่ครับลูกไก่ป่าแท้ครับนี่ลูกไก่ป่าแท้นี่ครับนี่ตัวนี้ ลูกไก่ป่าแท้แน่นอนครับไอ้ตัวนี้ครับ อ่านี่ชุดนี้ตัวนี้สองตัวนี้แท้แน่นอนครับตัวนี้ ลูกไก่ป่านี่เบิ่งหางก็ฮู้ครับเบิ่งหางลักษณะการวิ่งการหยังครับอืมลำตัว อ่าครับลำตัวเป็นจั่งใดจั่งใดครับ หนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ลูกไก่ป่าคือกันครับผมนี่ลูกไก่ป่าคือกันครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวชุดนี้สิมีสามตัวครับยังเหลืออยู่สามตัวครับแต่ต้องฮู้ว่าตัวนี้สิแม่นบ่ครับ ตัวนี้สิแม่นบ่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 มั่นใจครับถ้าสิแม่นก็คือ เอ่อเป็น เป็นเชื้อไก่ป่าอยู่ประมาณจักเอ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไซส์เล็กครับ ไปเลยครับ สิออกไปทาง หากินครับทางทางนั้นครับ นั่นครับอืมนั่นคือไปทางนี้ครับ อืมไปทางนี้ครับนี่ลูกไก่ป่า ออกหาไก่ป่าหา ครับ ไก่ป่าก็สิมาหนึ่งตัวสองตัวสามตัว สิไปเป็นกลุ่ม สิไปสิมีหัวหน้าฝูงครับสิมีจ่าฝูง จ่าฝูงนี่สิขันครับจ่าฝูงนี่สิขัน อ่าไก่ต่อผมหัวหน้าฝูงจ่าฝูงสิสิขันครับเพราะว่า ต้องระวังภัยหลายๆอย่างต้องระวัง <coughs> เป็นจ่าฝูงหัวหน้าฝูงครับ ต้องพาชุดเอ่อเล็กๆออกเดินทาง แถวรอบๆสวนยางครับ แถวนี้คือเป็นอ่าเขาเอิ้นอ่าโซนอ่าป่ากันชนอนุอนุรักษ์นายูงน้ำโสมครับหนึ่งตัวสองตัวโซนนี้ครับให้เบิ่งครับมื้อนี้เอาเคส special ชุดใหญ่ครับอ่านี่คือลักษณะที่ผมต่อไก่ป่าครับเอามาเผยแผ่พันธุ์ผสมครับหนึ่งตัวสองตัวมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับให้เห็นครับให้เห็นลักษณะแล่นไปแล้วครับแล่นไปแล้วนี่ครับตัวนี้ครับนี่ก็คือปั๊บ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 นะแล่นไวขนาดนี้นี่คือลูกไก่ป่าครับผมนี่นี่ไปแล้วไปแล้วครับนี่ครับมานี่มาทางรถพ่วงครับมาผมมาเก็บยางครับมาทางรถพ่วงผมมาทางรถพ่วงผมไปแล้วครับไปแล้วแล่นไปแล้วครับอืมส่วนมากไก่ป่าก็สิอยู่แถวๆนี้แหละครับอืมแล่นไปแล้วสิไปเป็นฝูงประมาณนี้แหละครับจ่าฝูงลงออกจากคอนบางเทื่อก็ขันแต่บ่ขันก็สิพากันไปลี้อยู่ครับไก่ป่าก็มาหาจนพ้อครับแต่บ่รู้ว่าไก่ป่าหายไปไสครับมื้อนี้บ่ได้ยินเสียงครับอาจสิหมดฤดูของออกมาผสมพันธุ์ของไก่ป่าเลยครับผมก็ยังบ่เข้าใจปานใดครับพอเดือนนี้ก็เข้าขึ้นสามค่ำเดือนหกแล้วครับไปแล้วครับไปทางนั้นไปทางนั้นแหละไปไปทางนี้คือเอ่อเขตคลิปนี่เขามาเอามาให้ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอาจารย์เด่นจินพระดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ทางช่อง YouTube ประเด็นจินพระก็ฝากไว้แน่ครับผมอ่านี่คืออ่า confirm ยืนยันว่าอ่าผมได้ไก่ป่ามาแบบใดแบบใดก็มาแบบนี้แหละครับไก่ต่อผมเอามาต่อไก่ป่าครับก็ได้ไก่ป่าตัวผู้จากธรรมชาติจากป่าล้วนๆมาผสมกับไก่ต่อที่ผมเอามาต่อไว้แหละครับเอาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็อ่าผมก็ขออ่ายุติไว้ก่อนครับให้ดูบรรยากาศทั่วไปนี่คือเถียงของผมเถียงของผมครับเถียงนะเถียงที่ผมสุ่มเบิ่งไก่ครับอันนี้ก็คือคืออันนั้นผู้คอกไก่ครับอันนี้คือคอกไก่ครับอันนั้นคือคอกไก่ นั่นคือนี่นั่นคือคอกไก่ครับนั่นคือคอกไก่ ไก่สินอนบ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 นคอกล่ะครับไก่สินอนบนคอกนอนบนนี้บางเทื่อไก่ป่าสิมานอนอยู่นี่เป็นเดือนครับ เพราะว่าผมสิบ่ค่อยมารบกวนครับบ่ค่อยรบกวนไก่ป่าสินอนครับ นี่คือผมสินอนอยู่ในในในเถียงนี่ครับผมสินอนอยู่ในเถียงนี่ครับ ผมสินอนอยู่ในเถียงนี่ครับ ในเถียงแล้วก็อ่ามีเต็นท์ไว้มีเต็นท์ไว้ครับ มีเต็นท์ไว้แล้วก็สินอนแบบเงียบกริบแล้วก็เวลาหวงเช้าๆก็สิมาสังเกตเปิดเปิดเต็นท์เบิ่งแล้วก็ส่องเบิ่ง พฤติกรรมของไก่ป่าครับไก่ป่า ตัวผู้ครับ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดครับ นี่คือเต็นท์ที่ผม อ่า คอยซุ่มมองพฤติกรรมของไก่ป่านี่คือคือ คือคือที่เห็นครับ เต็นท์ที่ผมนอนบนเถียงกับคอกไก่ที่ผม เฮ็ดไว้ แล้วก็ไก่ป่าสินอนบนนี้บน บนบน บนบนเล้าไก่นะครับไก่ป่าสินอนบนนี้แล้วก็ไก่ต่อของผมสินอนบนนี้ครับ อ่าแล้วไก่ต่อตัวเมียก็สิ ก่อนสิลงคอนหาลางเทื่อขันครับเออ ขันเอิ้นหาไก่ต่อครับขันเอิ้นหาไก่ต่อตัวเมียขันเอิ้นหาไก่ป่าครับ ช่วงที่ว่าไก่ป่าผลัดขนไก่ป่าที่ว่าบ่ได้มาครับช่วงไก่ ช่วงที่ฝนตกหนักๆครับ อืมห่าลางเทื่อผมเข้ามาผมก็บ่ได้กรีดยางผมก็สินอนอยู่ครับ สินอนอยู่ในนี่ครับ นอนอยู่นี่ก็สิได้ยินเสียงไก่ต่อขันครับอืมนี่นอนอยู่นี่ครับ นี่คือ อ่า นี่คือเล้าไก่ครับนี่คือเล้าไก่ครับนี่คือเล้าไก่ที่เห็นนี่คือเล้าไก่ นี่คืออ่า หม้องที่ผมนอนครับเป็นเต็นท์ครับเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์ นี่คือเถียงครับเถียง เป็นเต็นท์เถียง ให้ดูครับมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็มาหาเก็บเก็บยางครับ อ่า มื้อนี้เก็บพิเศษอ่ายืนยัน confirm ว่า อืม จุดที่ว่าเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ อ่า ตรงที่ให้ไก่ต่อตัวเมียผสมพันธุ์กับไก่ป่าจากป่าธรรมชาติก็อยู่หม้องนี้แหละครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่พบกันกับ อ่าเคสหน้าคลิปหน้าครับมื้อนี้ขอบคุณครับ